สวัสดีครับตีครับ
สวัสดีค่ะวีนะคะ จากมินิซีรีส์เรื่อง Love Station เชื่อมหัวใจให้ใกล้กันของรฟมนะคะ
ใช่ครับผมสำหรับใครที่ดูเรื่อง Love Station แล้วนะครับ สามารถแสดงความรู้สึกได้นะครับผมหรือใครที่ยังไม่ได้ดูก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
รับรองว่าฟินจิกหมอนแน่นอนค่ะ
วันนี้เราจะเดินทางไปกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับหนึ่งวันเต็มครับ ผมจะขอตั้งชื่อทริปนี้ว่า One Day with Purple Line นะครับ กินเที่ยวสายเดียวครบ รับรองเต็มอิ่มแน่นอนครับ เมโกะรู้ไหมว่าสายสีม่วงสายเนี้ยเขามีชื่อเรียกง่ายๆนะ ว่าสายสีม่วงเหนือ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีสายสีม่วงอีกสายหนึ่งก็คือสายสีม่วงใต้
อืม
เริ่มที่นี่แหละครับ สถานีเตาปูนนะครับไปถึงราชบูรณะนะครับ
อืม
หรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษก
อุ๊ยเรียกได้ว่าครอบคลุมมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้นะคะเราจะใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเพื่อที่จะไปเที่ยวนนทบุรีกันค่ะ
อืม ว้าวมีโจทย์ด้วยมีโจทย์ด้วยนะครับ
มีโจทย์มา ให้คุณไปที่สถานีกระทรวงสาธารณสุข ตามหาร้านกาแฟชิคๆชื่อร้านขึ้นต้นด้วยตัว เอ
อืม
จะรู้ไหมอ่ะ
รู้ไหมรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ผมคุ้น ผมคุ้น ขึ้นต้นตัวเองเนี่ย
ไปถ้างั้นไปกันเลยค่ะ
ไปไหม เดี๋ยวก่อน ต้องมีตั๋วก่อน
อ๋อเออลืม
อ่าสำหรับใครนะครับที่ใช้บริการรถไฟฟ้ามหานครบ่อยๆนะครับผม ผมขอแนะนำให้ใช้บัตรแบบเติมเงินนะครับ แบบนี้นะครับผม มันจะถูกกว่าราคาของตั๋วเที่ยวเดียวนะครับ แล้วก็มีสิทธิพิเศษหลายๆอย่างด้วยครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็คุ้มกว่าเลยสิคะยังต้องไม่ซื้ออ่ะขอขอตังค์หน่อย
มีอย่างเราอ่ะ เอ้ยไปซื้อนะ เฮ้ยซื้อเองดิ
เออเออร้อยแปดสิบบาทเองอ่ะถูกมากอ่ะนี่นะคะได้มาแล้วค่ะบัตรแบบเติมเงินเนาะซื้อง่ายสะดวกสบายมากเลยค่ะไปค่ะไปเดินทางกันต่อค่ะพี่โมแต่ก่อนถ้าพูดถึงเมืองนนทบุรีเนี่ยเมย์ก็จะนึกว่ามันไกลมากรถติดมากที่สำคัญคือเดินทางลำบากมากแต่เนี่ยพอเรามีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะแป๊บเดียวก็ถึง
ไปครับ อืม อืม ครับ ใช่ครับ
อืมรถไฟฟ้ามาแล้วไปกันเถอะ
โอ้ป่ะป่ะป่ะ
สถานีต่อไป สถานีบางซ่อน
เมโกะสถานีบางซ่อนของสายสีม่วงเนี่ยมันเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงที่เปิดใหม่ด้วยนะ
คือถ้าคนที่อยู่เมืองนนท์แล้วอยากไปเที่ยวปทุมก็คือง่ายสะดวกสบายมาก
ใช่ หรือคนที่อยู่ปทุมเนี่ยจะมานนท์ก็ง่ายเหมือนกัน
อ๋อ
เอออยู่ปทุมนะกลับเมืองนนท์อยู่ปทุมนะกลับเมืองนนท์
นี่คือร้านอาร์ติซานนั่นเองค่ะ
เป็นไงเมโกะ ไกลปะ
ไม่ไกลเลยจริงๆเดินเข้ามาจากปากซอยติวานนท์ซอยสามนะคะไม่ถึงแบบสามนาทีก็เจอแล้วอ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ใช่ใช่ นี่นี่ยังเห็นสถานีรถไฟฟ้าอยู่ตรงนี้อยู่เลย
โอ้ใกล้มากจริงๆค่ะไปค่ะ
เป็นไงเมโกะอร่อยปะ
อร่อยมาก
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านดังจากเมืองเชียงใหม่นะ
อาหารอร่อย กาแฟอร่อยแถมเขายังมีเบเกอรี่เยอะแยะมากมาย
ใช่
หอมมาก เอาเป็นว่าใครที่อยู่แถวนี้นะคะ
ดีมาก
อยู่ใกล้ๆสถานีกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็แวะมาทานที่ร้านอาร์ติซานกันได้นะคะ แต่ว่าใครที่อยู่ไกลก็นั่งรถไฟฟ้ามาได้
ใช่ครับ
เพราะแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
ถูกต้องครับผมลำคณา
ลำแต่แต่เจ้า
อืม อ๋อส่งมาด้วย ให้คุณไปที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ตามหาวัดที่เป็นพระอารามหลวงชื่อดังของจังหวัดนนทบุรีอ่า
ได้ค่ะ แต่ว่าหนูขอกินก่อนได้ไหมคะ มันอร่อยมากๆจริงๆ
แป๊บนึงครับขอเติมพลังแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีกันนะครับ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
เฝ้ารอคอยเธออยู่ตรงนี้ เฝ้ารอเจอเธออยู่ตรงที่เดิม ฉันพร้อมแล้วทุกๆอย่างเพื่อออกเดินทางไปบนเส้นทางของฉันกับเธอ ไปพร้อมกัน อยากไปที่ไหนจะพาไป
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วครับเป็นไง
ที่นี่ก็คือวัดบัวขวัญพระอารามหลวงค่ะ
คือวัดนี้เนี่ยนอกจากจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับยังมีความเป็นมาหลายร้อยปีด้วยนะครับผม
แล้วก็เป็นธรรมดาที่สายบุญอย่างเรานะคะ ไม่ว่าไปที่ไหนก็จะต้องขอมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตกันก่อนนะคะ
เป็นไงเมโกะอิ่มบุญไหมจ๊ะ
อิ่มบุญมากเลยค่ะพี่โมดวัดสวยมากๆ
โอเค เราไปต่อกันเลยไหม
ไปค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีแยกนนทบุรีหนึ่งนะครับสถานีนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานีของสายสีม่วงนะครับที่มีบริการจอดรถนะครับเรียกว่าอาคารจอดแล้วจรครับสะดวกมากๆจอดรถปุ๊บขึ้นลิฟต์มาถึงสถานีเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีอีกสามสถานีนะครับที่มีอาคารจอดแล้วจรด้วยนะครับรู้ไหมว่ามีสถานีอะไรบ้าง
รู้สิคะเพราะหนูก็ทำการบ้านมานะ ไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียว อีกสามสถานีนะคะ ก็คือสถานีคลองบางไผ่ สถานีสามแยกบางใหญ่ และสถานีบางรักน้อยท่าอิฐค่ะ ซึ่งที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้เป็นพันๆคันเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ค่าจอดรถถูกมาก ยิ่งใช้บัตรโดยสารแบบเติมเงินยิ่งถูกเข้าไปอีกนะคะเพราะทางรฟมเขาสนับสนุนให้คนมาใช้รถไฟฟ้าแทนการขับรถไปแออัดกันในเมืองค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างวันนี้มาเที่ยวจังหวัดนนทบุรีแบบจริงๆจังๆสนุกไหม
สนุกมาก แล้วก็นนทบุรีบอกตรงๆว่าที่เที่ยวเยอะมากค่ะแล้วที่สำคัญคือเดินทางสะดวกมาก
ใช่ครับผม โอเคครับ One Day with Purple Line กินเที่ยวสายเดียวครบของเราวันนี้ทั้งอิ่มบุญอิ่มท้องเลยนะครับส่วนหลังจากนี้เราจะไปเที่ยวไหนต่อ ถ้าอยากรู้ติดตาม อี พี สองนะครับ
รถไฟฟ้าสายสีม่วงพร้อมลุยแล้วค่ะ
จะใกล้จะไกลจะเชื่อมหัวใจด้วยรอยยิ้มมาเดินทางไปด้วยกัน Purple Line.